สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับคลิปนี้จะขอแนะนำ เครื่องลับใบเครื่องรีดนะครับทั้ง3รุ่นนะครับ
สวัสดีครับ ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ ก็กลับมาพร้อมกับผมที่ขาวขึ้นนะครับ แล้วก็ชุดนี้จะเป็นชุดที่ อันนี้เป็นโชว์รูมของไทยคาร์เพนเตอร์นะครับ ก็จะทยอยเพิ่มสินค้าเข้ามานะครับ อันนี้จะเป็นสินค้าของไทยคาร์เพนเตอร์เองเลยนะครับ อย่างเช่นที่เห็นนี้จะเป็นกลุ่ม ลับใบเครื่องรีดหรือว่าเครื่องใสนะครับ จุดแรกที่ เราทำขึ้นมาเนี่ยจะเป็นรุ่นประหยัดใช่ไหมครับ ก็จะเป็นรุ่น สำหรับเจาะรูนะครับ แล้วก็สไลด์นะครับ สไลด์ไปมานะครับ แล้วก็ใช้หิน ถ้วยรับนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวของไทยคาร์เพนเตอร์ที่ เริ่มเอาเข้ามาขายนะครับ เอามาจำหน่ายกัน ก็จะเป็นรุ่นที่เป็นลักษณะ หลายคน อยากได้หนึ่งคือใบยาวๆ รู้สึกว่าจะถามกันมามากก็คือ 16 นิ้วนะครับ 16 นิ้วแล้วก็เป็นรุ่นที่ ไม่มีรูนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ หนีบนะครับ หนีบใบแล้วก็มีตัวประคอง แล้วก็ค่อนข้าง smooth นะครับ จะเป็นอลูมิเนียมเบานะครับ แล้วก็สไลด์ไปมาได้นะครับ แล้วก็มอเตอร์ก็กำลังเขาก็โอเคนะครับ ลื่นเห็นไหมครับ ก็สังเกตว่าจะ smooth แล้วก็ให้ความนิ่มนวลนะครับ ตัวนี้ แล้วก็มีตัวใหญ่ตัวนี้ได้ถึง 20 นิ้วนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ได้ถึง ใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็จะมีตัว หล่อเย็นเป็นมอเตอร์ปั๊มน้ำเล็กๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในรีวิวนะครับทั้ง 3 ตัว ตัวนี้ก็อาจจะได้ดูไปแล้วนะครับ เดี๋ยวอาจจะได้ดู 2 ตัวนี้นะครับว่าการทำงานง่ายๆครับ แล้วก็รับได้ในราคาที่ประหยัดนะครับ ผมก็จะพยายามทำให้ ไทยคาร์เพนเตอร์นะครับ เป็นที่รู้จักสำหรับเราชาวงานไม้นะครับสำหรับมืออาชีพหรือว่าจะเอาไปรับใช้เองก็ได้ครับ หรือว่าจะเป็นรับจ้างรับก็ทำได้นะครับ เดี๋ยวไปดูในรายละเอียดกันของสินค้าทั้ง 2-3 ตัวนี้เลยนะครับ
ครับสำหรับรุ่นแรกนั้นก็เป็นรุ่นที่เราประดิษฐ์ขึ้นมานะครับ เป็นรุ่นเล็กราคาประหยัดใช้สำหรับรุ่นเจาะรูนะครับ มากีต้าเจ็ตหรือว่าเรียวบิก็ใช้ได้ ส่วนรุ่นนี้จะเป็นรุ่นกลางนะครับ ก็เป็นราคาประหยัดนะครับ เป็นรุ่นหนีบใช้หนีบใบแทนนะครับ ไม่ต้องมีรูขนาดไฟนั้น 370 วัตต์นะครับ แล้วก็ความยาวนั้นได้ถึง 18 นิ้วนะครับ โดยเฉพาะ 16 นิ้วที่ถามกันมากนั้นตัวนี้เลยครับใช้ได้ ใช้วิธีการล็อก โดยการหนีบใบนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับเลื่อนเข้าออกนะครับ ง่ายดายการปรับเอียงองศาเขาก็มี ตัวปรับให้นะครับทำงานง่ายเช่นกันนะครับ วิธีการก็ง่ายมากครับ เพียงแต่ใส่ใบเข้าไปนะครับ สอดเขาก็จะมีแผ่นเหล็กให้นะครับ แล้วก็สอดเข้าไปแล้วก็เลื่อน กินค่อยๆฟีดกินเข้าไปนะครับเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับตัวอลูมิเนียมนั้นก็เบาและเมื่อท่าน ทำลักษณะของการหล่อเย็นก็จะทำให้ไม่เป็นสนิมนะครับสำหรับการปรับให้กินมากเข้ามาเรื่อยๆเขาก็มีตัวปรับด้านล่างนะครับที่ฐานค่อยๆฟีดเข้ามาได้นะครับ ส่วนตัวปรับเอียงองศาเขาก็ให้ไปด้วยนะครับมีปรับด้วยทำได้ง่ายครับอันนี้ สำหรับรุ่นนี้ใช้ได้นะครับทั้ง3นิ้ว5นิ้ว12นิ้วหรือว่า16นิ้วนะครับใช้ได้ทั้งรุ่นมีรูและไม่มีรูนะครับเพราะว่าใช้ระบบการหนีบใบแทนนะครับใช้ได้ง่ายครับตัวนี้ ครับสำหรับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นใหญ่นะครับความยาวได้ถึง26นิ้วหรือว่า63เซนโดยประมาณเลยนะครับก็รองรับนะครับทั้งมีรูและไม่มีรูนะครับเป็นตัวที่มีมอเตอร์สำหรับดูดสารหล่อเย็นด้วยนะครับ เหมาะสำหรับการลับแบบเปียกนะครับช่วยรักษา คมให้อยู่ได้นานนะครับเห็นไหมครับตัวนี้เขาจะมีร่องสำหรับให้น้ำหรือว่าสารหล่อเย็นนั้นตกลงไปแล้วก็เอาสายยางมาใส่ได้นะครับเขามีร่องแล้วก็ ให้น้ำนั้นไหลลงไปด้านล่างนะครับมอเตอร์ก็จะเป็นมอเตอร์กำลังวัตต์550 วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็น induction motor นะครับเสียงเงียบกำลังก็แรงพอสมควรนะครับ การปรับนั้นปรับง่ายนะครับมีฟีด สำหรับป้อน ให้มอเตอร์นั้นเลื่อนนะครับเข้าออกแล้วก็มีการปรับองศาง่ายดายนะครับเขาก็มี ปุ่มให้นะครับปรับเมื่อได้องศาแล้วก็ล็อกเลยนะครับ เห็นไหมครับเสียงจะเงียบแล้วก็กำลังวัตต์นั้นเร็วแรงนะครับ เพียงแต่ป้อนแล้วก็เลื่อนสไลด์ซ้ายขวาแล้วก็ค่อยๆฟีดให้กินทีละนิดนะครับ ครับก็เป็นการแนะนำทั้ง3รุ่นเลยนะครับรุ่นเล็ก12นิ้วรุ่นกลาง18นิ้วแล้วก็รุ่นใหญ่26นิ้วนะครับทั้ง3รุ่นนั้นมีจำหน่ายแล้วนะครับที่ thaicarpenter.com นะครับเข้ามาดูราคาได้เลยนะครับ วิธีการใช้งาน อาจจะมีในรายละเอียดอีกในครั้งหลังนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอแนะนำในเบื้องต้นก่อนซึ่งก็คิดว่าเข้าใจได้ง่ายแล้วนะครับขอบคุณครับที่ติดตามชม